อาการอะไร
ทุกครั้งที่มีคนมาเยี่ยมเยียนป้าเขียด นภาพรอดีตนักแสดงดัง จะยังคงมีรอยยิ้มให้เสมอนะคะ โดยภาพนี้เป็นภาพที่ทีมข่าวไทยบันเทิง ไปเยี่ยมป้าเขียดเมื่อปีที่แล้วค่ะ แม้จะป่วยด้วยหลายโรครุมเร้า แต่ก็ยังเห็นรอยยิ้มและกำลังใจ ยืนยันเรื่องเล่าในกองละครสมัยก่อนที่ป้าเขียดยังรับแสดงอยู่ ว่าป้าเขียดเป็นคนอารมณ์ดี ยิ้มง่าย เป็นที่รักของทุกคนค่ะ ป้าเขียด นภาพรแสดงละครหลายเรื่องนะคะ ก็มีภาพจำทั้งบทแม่นม แม่บ้าน แม่ค้า คุ้นตาแฟนละครตั้งแต่ยุค 90 แล้วล่ะค่ะ ซึ่งต่อมาป้าเขียดก็ป่วยเส้นเลือดสมองส่วนหน้าตีบทำให้ไม่สามารถพูดได้ และไม่ได้รับงานแสดง กลับไปอยู่กับลูกชายค่ะ เปิดร้านขายของชำเล็กๆ น้อยๆ ที่จังหวัดปราจีนบุรี ช่วงหลังปีหลังนี้ก็ตรวจพบเนื้องอกบริเวณช่องท้องค่ะ แล้วก็มะเร็งรังไข่ทำให้ต้องเข้ารับการผ่าตัด ประคองรักษาตัวเรื่อยมาตั้งแต่ต้นปีนะคะ กระทั่งเสียชีวิตเมื่อเช้าวานนี้ค่ะ ลูกชายบอกว่าป้าเขียดจากไปอย่างสงบหลับไปเฉยๆนะคะ โดยช่วงเย็นวันนี้จะมีพิธีรดน้ำศพที่วัดสุทธิธรรม ตำบลกรอกสมบูรณ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี และฌาปนกิจในวันจันทร์ที่ 13 มีนาคมค่ะ
ผมว่าป้า